มันก็จะดูแน่นขึ้นคนที่ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจเอาเท่าที่ได้เข้าใจไหม <laughs> สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เรียนกีต้าร์กับน้าปูนะฮะคือก็ มั่วมั่งอะไรบ้างอะเนาะ <laughs> แต่ส่วนมากจะมั่ว สำหรับ EP นี้คลิปนี้นะครับผมเพลงไม่เคย 25 hour นะปูได้ทำ cover ไปแล้วล่ะในคลิปเก่าๆที่ผ่านมาสามารถไปดูแบบว่าเวอร์ชั่นเต็มๆได้ซึ่งมันก็ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรที่ เต็ม 100% ทำไมถึงพูดอย่างนี้ทำไมถึงทำอย่างนั้นทำไมถึงทำแล้วมึงไม่ทำให้ดีไปเลย <laughs> เอาอย่างนี้นะครับผมก่อนที่จะไปเริ่มเรียนรู้หรือว่าดูแนวทางกันน้าปูขออนุญาตละลายพฤติกรรมกันนิดหนึ่งนะครับคลิปของน้าปูเนี่ยน้าปู เข้าใจแหละอนุมานไปเองว่าหลายๆคนที่เข้ามาดูเนี่ยอาจจะมีพื้นฐานแค่การเริ่มต้นก็คือสามารถเกาได้นิดหน่อยตีคอร์ดได้เล็กน้อยหรือตบสายได้แบบพอเป็นพิธีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเฮ้ย คนไม่รู้เยอะกว่าคนที่รู้ไอ้ครั้นที่เราจะทำอะไรที่มันยุ่งยากเกินไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่า คือได้แต่ดูแต่ไม่สามารถที่จะฝึกตามได้แบบจริงจังนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วในคลิปนี้นะครับผมน้าปูจะพยายามแปลงทุกอย่างให้มันง่ายที่สุดคือให้มันเป็นอะไรที่เราสามารถที่จะแบบว่า เฮ้ยตามกันไปได้ ง่ายๆคือมันก็ไม่ได้ง่ายมากมายหรอกตามกันไปแล้วพอเราเริ่มมีทักษะ เราก็จะมีปลายเปิดไว้นิดนึงเพื่อให้เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปต่อยอดพัฒนาฝึกฝนได้มากขึ้นกว่านั้นนะครับทำความเข้าใจกันตรงนี้เนาะสำหรับคนที่เก่งๆที่เข้ามาดูเนี่ยอาจจะมองว่าโอ้โหห่วยว่ะโอ้โหเล่นแบบนี้ ใครก็เล่นได้ <laughs> ใช่ไงมึงเล่นได้ไงแต่ไอคนที่มันไม่ได้มันก็ไม่ได้จริงๆ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับพวกแท็บต่างๆเนี่ยมันจะไม่ได้ถูกต้องตรงตามทฤษฎีแต่น้าปูได้เขียนขึ้นมาแล้วก็แปลงให้มันเป็นรูปแบบง่ายๆที่เราสามารถ มองแล้วเข้าใจได้ว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะครับนะคนที่เก่งใจเย็นๆนะครับผมแนะนำได้ครับผมนะฮะแนะนำได้ว่าควรจะทำยังไงต่อไปแต่อย่าเพิ่งบอกว่า โหมึงห่วยเอ้ย ห่วยจริงนั่นแหละยอมรับ จริงๆก็มีอาจารย์หลายๆท่านนะที่ทำแบบว่าดีๆยากๆเอาไว้ก็ไปดูไอ้ที่มันยากๆไอ้ที่ง่ายๆอย่าไปดูแค่นั้นเองโอเค เพลงนี้นะครับผมหลักๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่คีย์ B ซึ่ง Original เนี่ยมันเป็นคีย์ B แต่ว่าคอร์ดที่เราหาได้ส่วนใหญ่ในเว็บไซต์ในคอร์ดต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นคีย์ C เพราะว่ามันง่ายในการเล่นสายเปิดเขาก็จะใช้วิธีการทดสายเป็น E flat นะในคลิปนี้ EP นี้นะปูจัดการทดให้มันง่ายกว่านั้นนะครับผมให้มันอยู่ในคีย์ G ถ้าคนที่ฝึกตามอยากจะเล่นให้ได้แบบเสียงต้นฉบับ Original ฮะหาคาโปสักอันหนึ่งนะครับผมคาดเข้าไปที่ช่องที่ 4 แล้วเล่น มันก็จะได้เสียง original นะแต่คนที่ไม่มี capo ทำยังไงเฮ้ยไม่ต้องใช้หรือจะเอาปากกาดินสอมาแล้วหนังยางรัดก็เอาที่สบายใจนะครับผม <laughs> อ่ะ เอาอย่างนี้เราไม่ต้องใช้ capo เราแปลงทุกอย่างให้มันเป็นคีย์ G เลยแล้วกันนะครับเพลงนี้มันจะมีคอร์ด G คอร์ด D E minor คอร์ด C และ B minor ซึ่ง B minor ในเพลงในคลิปนี้เนี่ยน้าปูจะจับง่ายๆเลยก็คือจับแค่นี้ฮะ นิ้วชี้สายที่ 5 ช่องที่ 2 แล้วก็นิ้วนางสายที่ 3 ช่องที่ 2 แค่นั้นนะครับเอาแค่นั้นเพราะว่าสายอื่นเราไม่ได้เล่นเพราะอะไรที่เราไม่ได้เล่นเราก็อย่าไปจับมันน่ารำคาญ อ่ะเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับผมที่ intro นะปูจะแบ่งเป็นช่วงๆเป็นชุดๆเนาะเพื่อนๆดูแท็บแคปหน้าจอแล้วก็ซ้อมนะครับผมปะ intro กัน ในส่วนของ intro เราจะเริ่มกันที่คอร์ด G นะครับผมเอานิ้วกลางขึ้นมาที่สายที่ 6 ช่องที่ 3 นิ้วนางสายที่ 2 ช่องที่ 3 นิ้วก้อยกดรอไว้เลยก็ได้ หรือไม่ต้องกดก็ได้ในช่วงแรก แต่กดรอไว้เลยก็ได้นะครับผมเราจะเล่นแค่ 2 สายนั่นก็คือ 6 กับ 2 นะฮะลักษณะนี้ตามแท็บก็คือ โอเคดูตามแท็บเนาะคู่ 3 1 2แล้วก็ไปคอร์ด D สาย 4 กับสาย 2 สาย 2 ในช่องที่ 3 แล้วขึ้นมาสายที่ 3 ตรงนี้นะครับไอ้2ไปหา 0 เนี่ย เราใช้วิธีการดีดแล้วเกี่ยวนะครับ แล้วขึ้นมาสายที่ 2 โน้ตสุดท้ายเลข 0 คือปล่อย นี่คือชุดแรกน้าปูเล่นแบบต่อเนื่องนะครับค่อยๆฝึกตรงนี้ไปทีละนิดอย่าวู่วามใจร้อนมันก็จะเป็น ไปชุดที่ 2 กันนะครับมันจะเข้าคอร์ด C เห็นเครื่องหมายที่เป็น โค้งๆข้างบนไหมฮะตรงนี้นะปูให้แทนเป็นเครื่องหมายการ hammer on การ pull off เนาะจริงๆแล้วในหลักของทฤษฎีเนี่ยเขาไม่ได้เขียนแบบนี้หรอกแต่อย่างที่บอกก็คือว่าเฮ้ยเราเขียนเพื่อให้คนที่ไม่รู้ได้แบบว่า ดูเป็นตัวอย่างไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเรื่องทฤษฎีเราค่อยๆแทรกค่อยๆแตะเข้าไปทีนิดอย่าเพิ่งวู่วามนะครับคอร์ด C เราจะจับแบบนี้ครับผม เห็นไหมฮะ0 1 0ในสายที่2เนี่ยเราดีดครั้งเดียว แล้วก็ขึ้นมาสายที่3เลยไปคอร์ด G สุดท้าย ไม่ต้องกดเลยนะครับกดแค่6ช่องที่3แล้วก็สาย2กับสาย3พร้อมกันเมื่อเล่นต่อเนื่องมันจะเป็น โอเค บางคนอาจจะบอกว่าช่วงนี้จริงๆแล้วต้นฉบับ original มันจะมีการตบเข้ามาแทรกด้วยนะฮะอ่ะคนที่ทำได้ทำคนที่ทำไม่ได้ยังไม่ต้องทำคนที่ทำได้ดู ก็คือมันจะตบก่อนที่จะไปศูนย์เข้าหา G อ่ะนะอย่างที่บอกคนที่ทำได้ทำคนที่ทำไม่ได้เฮ้ยยังไม่ต้องทำเล่นมาตั้งแต่แรกอินโทรช้าๆสองรอบ ลักษณะนี้นะครับเราไปเข้าสู่ verse ที่ 1 หรือว่าท่อนที่ 1 กัน ดูตามแถบไปนะครับผมสำหรับท่อนที่1นะปูจะมีเนื้อเพลงกำกับไว้ให้ด้วยเพื่อดูง่ายๆเนาะบอกแล้วว่ามันไม่ได้ตรงตามทฤษฎีแต่เราเน้นง่ายเข้าไว้ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญเราเริ่มที่คอร์ด G ครับผม เห็นไหมฮะเน้นเล่นสายเปล่าเป็นหลักเพื่อความง่ายในช่วงแรกนะครับดีดคู่6กับ2สาย6เนี่ยกดที่ช่องที่3แล้วไม่เคยเนี่ยเกี่ยวสาย2กับสาย3พร้อมกันปั๊มปั๊มพอรู้ มา รู้ก็เป็น6กับ2ช่องที่3อีกครั้งหนึ่งหรือใครที่สามารถเกี่ยวสายเบสคลอไปได้ในทุกโน้ตเลยในประโยคนี้เฮ้ยลองทำดูนะปูไม่ได้เขียนแท็บไว้ให้นะปูเขียนแค่คำว่าฉันกับรู้แต่เราสามารถเพิ่มได้เป็น มันก็จะดูแน่นขึ้นคนที่ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจเอาเท่าที่ได้เข้าใจไหม <laughs> คนที่สำคัญสายเปล่า กับสายที่3ช่องที่2นะครับจริงๆเรากดคอร์ด D ไว้เลยนะครับมันก็จะเป็น คำว่าสำเนี่ยเรายกนิ้วนางออกปั๊ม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 หรือไม่ต้องกดเลยก็ได้กดแค่นี้สายที่3ช่องที่2แล้วก็เล่นเบส เห็นไหมคนที่เล่นเบสคอได้ทุกโน้ตเฮ้ยเล่นใส่ไปนะปูไม่ได้เขียนเบสในส่วนของตรงคำว่าสำแต่เราสามารถใส่ได้โอเค เล่นต่อเนื่องตั้งแต่ฉันไม่เคยรู้ มันก็จะเป็นลักษณะนี้อ่ะซ้อมตรงนี้ให้ได้ก่อนถ้าซ้อมได้แล้วไปประโยคต่อไปนั้นมีค่าแค่ไหนนะครับผมจับคอร์ด C ฮะเอาแค่เบสพอ เห็นไหมเบสคู่กับสาย3สายเปล่าตึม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 แล้วคำว่าแค่ ช่องที่2สายที่3คำว่าไหน เบส G ช่องที่3สายที่6กับสายที่2สายเปล่า สีแดงตรงนี้น้าปูแอบเติมเข้าไปเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้แต่ถ้าเล่นมันก็จะเป็นตัวเชื่อมที่สวยลักษณะนี้ฮะ ไม่เล่นก็ได้ไม่เล่นก็ปล่อยว่างๆไปแต่ถ้าเล่นมันก็สวยขึ้นอะไรประมาณนั้นนะฮะอ่ะเล่นให้ฟังตั้งแต่ verse แรกจนถึงตรงนี้นะครับช้าๆ ใส่ดีไหมสีแดงอ่ะใส่ดีกว่า ถ้าใส่ก็จะเป็นอย่างนี้เป็นการhammer on pull off ในส่วนของ 0 1 ปล่อย 2 ปล่อย ไป verse ต่อไปกันท่อนต่อไปกัน จริงๆอันนี้ เหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลยเหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลยมันเปลี่ยนไปแค่เนื้อร้องนะครับผมถามว่าเหมือนยังไงลองเล่นให้ฟังหลับตาไม่ต้องรู้ว่าเนื้อมันเป็นยังไงฟังแค่เมโลดี้ เล่นเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมาจำใหม่แล้วนะปูก็จะไม่พูดซ้ำเหมือนกันไปอันต่อไปเลยครับ เฮ้ยทำไมแม่งเหมือนเดิมอีกแล้วอ่ะ เนี่ยคือจริงๆมันเป็นเพลงท่อนเดียวเราเล่นอันแรกได้เฮ้ยอันที่สองมันก็เล่นได้เว้ย อันต่อไปเลยดีกว่าดูแถบตามไปนะครับไม่เคยรู้นะอันเนี้ยจะเป็นอะไรที่ใหม่ละจะไม่เหมือนเดิมละเราจะกดให้น้อยที่สุดแต่ให้มันเป็นเมโลดี้ ที่ฟังออกมาแล้วเฮ้ย เหมือนอ่ะใช่อ่ะนะครับผมก็คือกดแค่สายที่6ช่องที่3กับสายเปล่า เห็นไหม2ครั้งไม่เคย พอรู้ปุ๊บตรงนี้มันเป็นคอร์ด C เห็นไหมเอาแค่เบสกับสายเปล่าปั๊ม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  พอเรามีกัน เฮ้ย กดแค่สายที่2ช่องที่3เว้ยแล้วก็เดินเบสยาวๆ ไปที่ G 6 กับ 2 ช่องที่3ปั๊ม ปั๊ม B minor เอานิ้วชี้มากดแค่สายที่5ช่องที่2แล้วก็สายที่3ช่องที่2 E minor ไม่ต้องกดอะไรเลย6กับ2แค่นั้น เฮ้ยแม่งเป็นเมโลดี้แล้ว พอเราเล่นต่อเนื่องมันจะเป็นอย่างนี้ เฮ้ย เอ้า อันสุดท้าย เอ้ย ไม่ใช่อันสุดท้าย อันต่อไป เหมือนเดิมฮะ คล้ายๆของเดิมเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับผม คอร์ด G ไปคอร์ด C คอร์ด D ตรงนี้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนนิดเดียวนะครับ สาย 4 กับสาย 1 ช่องที่ 2 ไป G 6 กับ 1 เห็นไหมช่องที่ 3 ทั้งคู่เลยนะครับ B minor 2 กับ 5 แล้วก็ E minor สายเปล่า 6 กับ 1 เหมือนง่ายนะ <laughs> แต่จริงๆก็มันก็ไม่ได้ง่ายหรอก ที่ทำได้เพราะว่าทำซ้ำมาหลายครั้งแล้ว <laughs> โอเค อันสุดท้ายแล้วจะจบท่อนนี้แล้วครับผมนะฮะไม่เคยไม่เคยไม่เคยนะครับผม เล่นเป็น สายเปล่าสายที่ 2 เลยง่ายๆเลยปั๊มแล้วก็กดช่องที่ 2 สายที่ 3 ตามแถบเห็นไหมลง A minor สาย 1 D ลง G โอเค เมื่อกี้ดีดผิดเป็น 6 กับ 3 ตามแถบเนาะและสีแดงนะครับทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ ถ้าไม่ทำก็ปล่อยโล่งๆไปเนี่ยคือจบแล้วจริงๆมันจบแล้วนะมันจบแล้วมันจะเหลือ Solo อยู่นิดนึงอ่ะซึ่งเดี๋ยวเรามาพูดกันเรามาดู verse ท่อนที่2นะครับผมหลังจากที่จบตรงนี้ไปเฮ้ยมันจะมีเพิ่มเข้ามานิดนึงบอกไว้ก่อนว่าคนที่ทำได้ทำคนที่ทำไม่ได้เฮ้ยฝึกแค่นี้ก่อนไอ้ที่เพิ่มเข้ามาคืออะไรคือการตบ มันจะมีจังหวะตบแทรกขัดเข้ามามันจะเป็นยังไงนั้นป่ะไปดูกัน เมโลดี้เดิมฮะ เพิ่มเติมคือเนื้อร้องที่เปลี่ยนไปแล้วก็การตบสายที่โผล่เข้ามาดูแท็บ เห็นรูปดาวไหมฮะรูปดาวที่เกิดขึ้นตรงนี้แล้วปูให้แทนสัญลักษณ์เป็นการ ตบสาย ตบจริงๆในทฤษฎีเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการเขียนที่แบบว่า ไม่ใช่แบบนี้นะอย่าเอาไปอ้างอิงนะน้าปูแค่ เขียนสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะไม่ได้รู้หรือว่าดูไม่ออกเฮ้ยเราเป็นสัญลักษณ์ที่เราเข้าใจกันง่ายๆนะครับผมมันจะเล่นยังไงนะฮะถ้าเล่นท่อนแรกเมื่อกี้ได้แล้วท่อนนี้โน้ตเหมือนเดิมเลยครับผมแต่ก่อนที่จะไป ตัวที่3ก็คือเราจะคิดถึงตรงคำว่าถึงเนี่ยเราจะตบขัดก่อนจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ อันนี้คือแบบช้าๆนะครับผมอีกทีหนึ่งเนาะ ปุ๊บต้องไวนิดนึงก่อนที่จะถึง คนที่ทำไม่ได้ให้เล่นเหมือนเดิม แต่คนที่ทำได้แล้วค่อยๆฝึกไป หรือคนที่รีบแบบจะไปโชว์วันนี้แล้วอะไรประมาณนี้เฮ้ยยังไม่ต้องตบก่อนก็ได้เพราะเดี๋ยวจะไปพลาดเอานะ <laughs> แบบนี้ก็ได้แต่ถ้าคนที่แบบโหกูจะเอาเพลงนี้ไปโชว์ในอีก1เดือนข้างหน้าอ่ะฝึกตบ มันก็จะมีเวลาให้เราซ้อมนะครับท่อนต่อไป เห็นไหมก่อนที่จะถึงคำว่าคัน อันต่อไปก็เหมือนกันครับผมน้าปูไม่พูดถึงรายละเอียดนะว่ามันต้องกดสายไหนจิ้มสายไหนเพราะว่ามันคือโน้ตเดิมลายเดิมมันเพิ่มเติมแค่การตบขัดเข้ามานะฮะในท่อนนี้คือเมื่อต้องจากกันไป เห็นไหมอันเดิมเราไม่ได้ตบเว้ยแต่ว่าอันนี้เราตบเว้ยมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ สีแดงใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ถ้าไม่ใส่ก็ปล่อยว่างถ้าใส่ก็ อันต่อไปเหมือนเดิมฮะโน้ตเดิม เพิ่มเติมคือตบเข้ามาไปลงดีแล้วก็ อันต่อไปเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือตบขัดเข้ามาเมื่อเวลาผ่านไปนะครับดูแท็บตาม แล้วก็ น้าปูไปไวๆจะจบละใกล้จะจบละ เฮ้ยอันนี้ไม่มีตบเฮ้ยเราไม่ต้องไปพูดถึงเว้ยเล่นเหมือนเดิมเป๊ะเลยเพิ่มเติมคือเนื้อที่เปลี่ยนไปแค่นั้นเองนะฮะอ่ะไปดูอันต่อไปกันดีกว่าโซโล่นิดหน่อยนะครับผมก่อนที่จะจบเพลงนี้มันจะมีโซโล่ประมาณ2รอบ2รอบเป็นทางง่ายๆจริงๆ original หรือว่าอาจารย์หลายๆท่านที่เล่นไว้มันยากกว่านี้เยอะเลยแต่น้าปูพยายามแปลงให้มันง่ายที่สุดมันจะเป็นยังไงนั้นไปดูโซโล่จบกัน โซโล่ตรงนี้มันจะเกิดขึ้นในท่อนของก่อนที่จะซ้ำรอบแรกแล้วก็ตอนจบเพลงเลยนะครับเล่นเหมือนกันแค่เพิ่มเติมคือในส่วนก่อนที่จะซ้ำในส่วนที่เป็นโซโล่เฮ้ยเราเล่นแค่รอบเดียวแต่ตอนจบ outro เราเล่น2รอบเป็นยังไงนั้นมาดูกันครับผมเริ่มที่คอร์ด G ฮะเราจับสายที่6ช่องที่3ง่ายๆ เห็นไหมใช้วิธีการเกาสาย4 3 4โน้ตแรกจับเบสคู่ไปด้วย4 3 4แล้วก็ไป C ช่องที่3คู่เดิมเลยก็คือ5กับ3จากนั้นเกา คอร์ด D จับแค่สาย3ช่องที่2ก็พอฮะ เห็นไหมปั๊ม ไปคอร์ด G 3 2 3โอเคแค่นี้และสุดท้ายท้ายสุดนะครับมาที่คอร์ด G เห็นไหม G 4 3 1 ไป C 3 2 3 แล้วก็ลง D ตามแท็บเลยเดี๋ยวน้าปูเล่นให้ดูนะครับผมช้าๆในท่อนนี้เมื่อกี้พูดไปด้วยมันอาจจะฟังแล้วงงๆนะครับดูตามแท็บนะมันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ซ้ำ ทั้งหมดอีกรอบหนึ่งแต่ถ้าเป็นตอนจบเลยเล่น2รอบ อีกรอบหนึ่ง โอเคเป็นอันจบเพลงเป็นอันจบเพลงนะครับผม อย่างที่น้าปูบอกก็คือว่ารายละเอียดมันไม่ได้ 100% เหมือนที่อาจารย์หลายๆท่านได้ทำแต่เราเน้นให้มันมีสำเนียงมันมีกลิ่นของเพลงเนี้ยมากที่สุดซึ่งมันมีตกหล่นแน่นอนแหละและเพื่อนๆสามารถที่จะแบบว่า เอาไอ้พวกเนี้ยที่น้าปูวางโครงไว้เนี่ย เฮ้ยเอาไปต่อยอดได้เว้ยเราสามารถที่จะเอาไปเล่นเอาไปต่อยอดเอาไปเพิ่มเติมเสริมใส่โน้ตได้ไม่จำเป็นต้องตามนะปู 100% อย่างที่บอกไปไม่จำเป็นเลยไม่จำเป็นเลยนะครับผมแต่คนที่ไม่รู้ไม่ได้จริงๆเอ้ยมันก็จะเป็นพื้นฐานที่ดีย้ำอีกครั้งหนึ่งนะทฤษฎีต่างๆสัญลักษณ์ต่างๆที่ปรากฏในคลิปนี้เฮ้ยมันไม่ได้ตรงตามทฤษฎีดนตรี 100% แต่มันเป็น ภาษาง่ายๆที่เราแปลงมาให้เพื่อนๆที่ไม่ได้มีความรู้ทางด้านทฤษฎีดนตรีสามารถที่จะมองแล้วอ๋อเออเออ R U R R อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคนที่เก่งใจเย็นๆพ่อเอ้ย ฝึกเล่นเพื่อความสุข ไม่ได้ไปประกวดแข่งขัน โอเคครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยเนาะฝากกันด้วยนะครับผมฝากเข้าไปกด ไลค์กดติดตามแฟนเพจให้ด้วยเนาะ ปูสรธัญนะครับผมเป็นเพจใหม่นะเพื่อนๆเข้าไปอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไม มีคนกดไลค์น้อยจังเลยเพจมันโดนแฮ็ก วันนี้ลากันไปก่อนครับผมขอบคุณมากๆที่รับชมเนาะสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยนะครับแท็บที่เขียนไว้สามารถที่จะแบบว่ากดบันทึกแคปหน้าจอเอาไปซ้อมเอาไปฝึกเล่นได้เลยนะปูไม่ได้เขียนเป็นกระดาษเอาไว้ก็คือเขียนใส่ในกระบวนการตัดต่อนี่เลยนะฮะเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้ 100% มันอาจจะไม่ได้ตรงอะไรก็ต้องขออภัยเนาะคนที่ฝึกเล่นก็ใจเย็นๆนะฮะอย่าเพิ่งวู่วามอย่าเพิ่งใจร้อน พยายามเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็ได้นะปูกว่าจะฝึกได้ก็โอ้หัวร้อนชิบหายเหมือนกัน วันนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ